สวัสดีครับ ผมอ่ำอำพลวารีเกษมนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท ริชชี่ไลท์ครับ เราทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ นำเข้านะครับสินค้าหลอดไฟโคมไฟสายไฟนะครับแล้วทางเราเนี่ยสนใจด้านการประหยัดพลังงานมาตลอด ก็เลยทำให้ช่วงนี้เรามาเน้นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะครับซึ่งเป็นระบบประหยัดพลังงานเราเรียกว่าโซลาร์รูฟท็อปครับเปลี่ยนพลังงานแดดเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยใช้คอนเซปต์ว่าหลังคาทองคำครับเปลี่ยนจากหลังคาธรรมดาให้เป็นหลังคาทองคำนะครับปกตินะครับหลังคาเรานะครับมันก็แค่กันแดดกันฝน แต่ไอ้ที่มันเป็นแดดบ้านเราเนี่ยแดดร้อนๆนะครับมันก็ถ่ายเทความร้อนลงมาในบ้าน ในโรงงานในสำนักงานเรานะครับแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยสีซีดนะครับมีความร้อนลงมาด้วย แต่นี้ถ้าเราเปลี่ยนจากคอนเซปต์ว่าหลังคาธรรมดาเป็นหลังคาทองคำมันก็จะเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองไหลลงมาครับก็จากเปลี่ยนพลังงานแดดเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับแล้วก็มาสร้างรายได้ลดรายจ่ายก็คือลดค่ากระแสไฟฟ้าให้กับเราได้ ซึ่งผมเรียนแล้วว่ามันประหยัดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เช่นโรงงานหนึ่งเนี่ยค่าไฟเดือนหนึ่ง สี่แสน บาทนะครับสามารถประหยัดได้ สามแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น เลย จ่ายไม่ถึงแสนหนึ่งก็ยังทำได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นโซลาร์รูฟท็อปก็เลยเป็น new trend นะครับเป็นทางเลือกใหม่นะครับซึ่งเป็น renewable energy นะครับช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประหยัดเงินประหยัดพลังงานครับ ยืนยันเลยนะครับว่าการที่เราไปเปิดประสบการณ์นะครับไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนอันนี้สำคัญมากนะครับต้องยอมรับประการหนึ่งว่าตอนนี้จีนเองก็เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะครับวันนี้เขาไม่เกรงกลัวใคร ตัวเขาเองเนี่ยผมมองว่าเขาพัฒนาเร็วมากนะครับเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบพลิกฝ่ามือ เพราะฉะนั้นการที่เราออกไปเปิดประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะไปในการท่องเที่ยวเราก็สบายใจ ไปศึกษาหาความรู้นะครับในผลิตภัณฑ์สิ่งใหม่ๆเทคโนโลยีที่เขาพัฒนาได้นะครับอันนี้สำคัญมากครับ ผมนะครับได้ ไปทริปกับไทยคำจีนคำนะครับของคุณวิทย์นี้สุดยอดเลยครับคุณวิทย์เก่งมากนะครับไปรู้จริงรู้ลึกเกี่ยวกับประเทศจีนนะครับฉงชิ่งนี่เป็นมหานครนะครับหนึ่งในมหานครของโลก แล้วก็เป็นหนึ่งในสามของประเทศจีนเลย ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้อยู่ฝั่งตะวันออกนะครับไม่ได้ติดทะเล แต่เขาพัฒนาเมืองได้ใหญ่มาก ดีมากเจริญมากนะครับเป็นเมืองเทคโนโลยีที่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสรรพ การที่เราไปดูเนี่ยเราก็จะเห็นสิ่งตื่นตาตื่นใจเทคโนโลยีกฎระเบียบนะครับการพัฒนาของเขาได้กว้างขวางและก็ยิ่งใหญ่มากครับ ไทยคำจีนคำแน่นอนครับไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนนะครับคนที่ไปแล้วติดใจทุกคนนะครับไปแล้วอยากไปอีกนะครับโดยเฉพาะพี่วิทย์นี่นะครับรู้ลึกรู้จริงนะครับและมอตโต้หรือคอนเซปต์ของไทยคำจีนคำเนี่ยนะครับกินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบไม่มีทัวร์ไหนกล้าทำขนาดนี้นะครับผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่ง รุ่นเรานะครับรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ไปพักผ่อนไปสบายก็ไปกับไทยคำจีนคำนี่แหละครับรับรองว่าสุขสบายแน่นอนครับผมคือถามมาทุกคนนะครับประทับใจทุกคนแน่นอนนะครับและก็ยังจะไปชวนญาติชวนพี่ชวนน้องชวนเพื่อนโดยเฉพาะอย่างผมเนี่ยนะครับรู้จักกับคุณวิทย์ได้ยินชื่อมาก็อยากจะไปด้วยเลยตั้งแต่ทริปแรกไม่ได้ไปส่งไออีไปส่งภรรยาไปส่งเพื่อนไปปรากฏว่าที่เราส่งไปนี่เขาไปมากกว่าผมแล้วนะครับไปมาหลายเที่ยวเลยกับไทยคำจีนคำนี่แหละครับ
ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าที่น่ารักกับการร่วมแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวเมืองจีนไปกับไทยคำจีนคำนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่รับชมอยู่แล้วสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้รวมถึงฝากเป็นกำลังใจสนับสนุนธุรกิจของลูกค้าไทยคำจีนคำด้วยนะครับ
ผมว่านะครับการทำธุรกิจทุกอย่างนะครับสำคัญที่สุดนะครับคือหนึ่งซื่อสัตย์ทำให้ลูกค้าพอใจ เข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายแล้วก็เราต้องอยู่ยืนหมายความว่าเราบริการลูกค้าอย่างดีนะครับให้บริการดูแลหลังการขายนะครับเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้าถ้าคนเราดูแต่ราคาอย่างเดียวเนี่ยได้ของถูกถูกจริงครับกลายเป็นถูกหลอกถูกต้มนะครับแต่ว่าถ้าหาคนรู้จักกันนะครับเดี๋ยวนี้การสร้าง connection ใน business ในธุรกิจทั้งหลายสำคัญแล้วเราก็ดูแลกันตลอดดูแลกันยาวๆนะครับเหมือนทัวร์นะครับไปแล้วก็ไปอีกอยากไปอีกไปหลายๆที่แม้กระทั่งที่เดียวกันบางคนยังไปสองครั้งสามครั้งก็ยังไปนะครับธุรกิจของผมก็เหมือนกันผมดูแลลูกค้าอย่างดีนะครับเราให้บริการหลังการขายเราดูแลเราช่วยมอนิเตอร์ระบบการทำงานปกติไหมถ้ามีปัญหาเราเข้าไปดูแลให้ทันทีแก้ไขให้หน้างานเราไม่เคยทิ้งลูกค้าผมขอฝากบริษัทผมแล้วกันนะครับบริษัท ริชชี่ไลท์ นะครับเราโตมาจากธุรกิจที่ขายส่งอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟโคมไฟสายไฟนะครับรวมถึงธุรกิจล่าสุดที่เราทำก็คือโซลาร์รูฟท็อปนะครับประหยัดพลังงานนะครับช่วยลดค่าไฟฟ้าให้ได้นะครับก็ติดต่อผมได้เลยครับตามช่องทางนะครับแล้วก็ให้บริการเต็มที่ยิ่งมาบอกว่ามาจากไทยคำจีนคำรับรองได้พิเศษแน่นอนครับ